สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ 3 คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับคู่แรกที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เป็นเกมระหว่างเบนฟิก้านะครับจะเปิดเอสตาดิโอดาลุสต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างยูเวนตุสครับสำหรับทีมอย่างเบนฟิก้านะครับผลงานช่วงหลังพวกเขานี่ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับ 25 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการ ปรากฏว่าเบนฟิก้าไม่แพ้กับคู่แข่งเลยนะครับแม้แต่เกมเดียว ทีเด็ดของพวกเขาก็อยู่ที่เกมในบ้านเลยครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 9 นัด ปรากฏว่าชนะคู่แข่งไป 8 เสมอไป 1 นะครับทีมเก่งๆที่ว่าแน่ๆนะครับอย่างเปแอสเชนะครับบุกไปเยือนที่เอสตาดิโอดาลุสก็ไม่สามารถชนะได้นะครับเบนฟิก้านะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างยูเวนตุสครับซึ่งถือผลงานฤดูกาลนี้ในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือว่าอย่างเน่าเลยนะครับ4เกมก่อนหน้านี้ชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับเกมล่าสุดนี้ก็เพิ่งแพ้กับมัคคาบี้ไฮฟามานะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชื่อว่าทีมอย่างเบนฟิก้าเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งแบบนี้นะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้า 3 แต้มได้คู่นี้เชียร์เบนฟิก้าไปได้เลยนะครับ คู่ที่2นะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมแชมป์เก่าครับเรอัลมาดริดวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างอาร์เบไลซิกที่เยอรมันนะครับสำหรับทีมราชันชุดขาวนะครับมาตรฐานนี้ก็ยังคงสูงปรี๊ดเหมือนเดิมนะครับ4เกมก่อนหน้านี้ชนะคู่แข่งไป 3 เสมอ 1นะครับยังไม่แพ้กับใครฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายิ่งเล่นยิ่งเก่ายิ่งเล่นยิ่งดีนะครับเป็นโคตรทีมในฤดูกาลนี้ครับนักเตะตัวหลักนะครับอย่างวินิซิอุสครับรวมไปถึงเฟเดบาลเบเดกำลัง top form สุดๆนะครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างอาร์เบไลซิกซึ่งผลงาน 4 เกมก่อนหน้านี้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับชนะไป 2 เสมอ 2 นะครับดังนั้นนะครับเปรียบเทียบไปเรื่องของความแน่นอนแล้วนะครับเกมนี้ซื้อหน้าทางมาดริดไปดีกว่านะครับพวกเขายิ่งเล่นยิ่งเก่ายิ่งเล่นยิ่งดีมีความแน่นอนเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ต้องการ 3 แต้มในเกมนี้เพื่อที่จะการันตีตำแหน่งแชมป์กลุ่มด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับ คู่สุดท้ายนะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างเชลซีนะครับของเกรแฮมพอตเตอร์จะบุกไปเยือนทีมอย่างเรดบูลซาลบวกนะครับที่ออสเตรียสำหรับทีมอย่างเชลซีนะครับในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 3 เกมก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเก็บไปถึง 7 แต้มด้วยกันนะครับด้วยการชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 1 ยังไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลับมาเป็นเชลซีที่เรารู้จักแล้วนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับนักเตะอย่างโอบาเมยองนะครับเมสันเมาท์ราฮิมสเตอร์ลิงก็จะเป็น3ประสานในเกมรุกนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเรดบูลซาลบวกซึ่งผลงานฤดูกาลนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับชนะไป 1 แล้วก็เสมอ 3 ยังไม่แพ้กับใครนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้นะครับเชลซีเองนะครับทีเด็ดทีขาดที่ผมมองว่าก็มีมากกว่านะครับโดยเฉพาะนักเตะอย่างโอบาเมยองราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์นะครับก็ถือกำลังฟอร์มดีและที่สำคัญนะครับพวกเขาเองก็ต้องการ 3 แต้มนะครับในการลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้เชลซีน่าจะมีดีพอแล้วครับที่จะบุกไปชนะทีมอย่างเรดบูลซาลบวกได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์เชลซีไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าเรอัลมาดริดและก็ปิดท้ายที่ทีมอย่างเชลซีนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ